สวัสดีครับวันนี้มีหนึ่งเล่มมานำเสนอนะครับ เป็นเหล็ก SUP 9 นะครับ เป็นทรงโบวี่นะครับ ด้ามทำจากไม้พยูงนะครับ ตรงสันนี่ทำเป็นคมหลอกให้นะครับ ตรงนี้ทำเป็นกันลื่นนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมนะครับ 4 จุด เจาะรูรอยเชือกด้านท้าย 1 จุดนะครับ ครับเล่มนี้ใบยาว 9.2 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2 นิ้วครับ สันหนา 6 มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ตกแต่งด้ามเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้จับกระชัดรัดนะครับ เหมาะมือมากครับ ด้ามยาว 5.4 นิ้วนะครับ ครับเล่มนี้ราคา 3,000 รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ